มาเลยจ้ายาวๆครับ มาครับ พอแล้ว โอเค เข้ามาใหม่นะคะ สดๆร้อนๆนะจ๊ะ พี่ยี่เปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ ปัญหาโรคประจำตัวเลยนะคะสำหรับเจ้า Z โฟร์ นะคะ ก็คือปัญหาไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวดับนะจ๊ะ นี่ลีลีนะคะ เนื่องจากน้ำเข้านะคะ ช่วงนี้มาบ่อยนะคะ ไฟท้าย Z โฟร์ ของเรานะจ๊ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เข้ามาที่ DK นะคะ จัดให้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ทีมช่างรีบถอดนะคะ เพราะเดี๋ยวลูกค้ากลับต่างจังหวัดนะจ๊ะ สำหรับ บี เอ็ม Z โฟร์ ของเรานะจ๊ะ ก็มาพร้อมปัญหานะคะ ไฟเลี้ยวใช้งานไม่ได้นะคะ เนื่องจากน้ำเข้านะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ ไปเบิกโคมใหม่นะคะ ก็ไม่ใช่ถูกๆนะพี่ๆ ถือว่า DK เรานะคะ เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมผลงานนะคะ หลังจากที่ซ่อมเสร็จนะคะ ให้ดูความสวยนะคะ ก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะคะ พี่ตูน ตูนดูใกล้ๆจ้ะ
ค่ะ
นี่ให้ดูเลยนะคะ ก่อนมานี่คราบน้ำเต็มเลยนะคะพี่ๆ แต่ตอนนี้แห้งแล้วนะคะ แล้วก็ตัวชุดไฟเลี้ยวนะคะ กลับมาใช้งานได้ ไฟหรี่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่า ดูอีกหนึ่งข้างค่ะ นี่สวยครบจบที่ DK เท่านั้นนะจ๊ะ อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาไฟท้ายดับนะคะ ที่เป็นงาน แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เรียนเชิญเข้ามาใช้บริการที่ DK ได้เลยนะคะ หรือติดต่อหาป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่า เค เรานะคะชำนาญเรื่องระบบไฟส่องสว่างโดยตรงนะคะ ประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีนะคะ นี่แหละค่ะสาเหตุที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ เพราะอะไรหนึ่งคือชำนาญระบบไฟโดยตรงนะคะ สายไฟทุกเส้นรู้ทุกจุดแหละค่ะ ไม่มีตรงไหนที่ไม่รู้นะคะ ไม่ได้โม้นะคะพี่ๆ ต้องเข้ามาใช้บริการนะคะ ก็โทรหาป๋าเดียเขารัวๆได้เลยนะคะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โอเคสำหรับเคสนี้ก็พร้อมส่งมอบนะคะ กับเจ้า Z โฟร์ นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับเจ้า Mercedes-Benz นะคะ E-Coupe นะคะ ก่อนมาน้องหอมรีวิวให้ดูแล้วนะคะว่าลูกค้าเจ็บจี๊ดนะคะ บอกได้คำเดียวนะคะ ไปต่อพี่ตูน
เนี่ยแล้วมึงก็ชอบไปพูดกับลูกค้าว่าโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณต้องหลับต้องนอนเลย
เอาร้านเราเปิดยันหว่างไง
อาจารย์ว่างนะ ได้โทรได้ครับ โทรมาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมรับหมดน่ะ โอเค
Nigga call the enemy, I'm known to be so
Run.